อ่ะ ไหนๆก็มาแล้ว พูดอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกัน พวกพรรคร่วมเนี่ย พวกพรรคอีแอบเหมือนนายกทักษิณพูด มันเรื่องจริง เฮ้ยคุณไม่เต็มใจร่วมรัฐบาลอ่ะผมเข้าใจ ผมถึงบอกแล้วไง หางพวกคุณมันงอก ที่จริงอ่ะพวกคุณอยากได้พรรคก้าวไกลไปเป็นรัฐบาล คือพรรคที่อ่อนประสบการณ์พรรคที่ไม่มีประสบการณ์ ไม่มีใครต้องการพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลผมพูดให้กี่ครั้งกี่หนแล้ว ไม่มีใครต้องการพรรคเพื่อไทยไปเป็นรัฐบาล ไม่มีใครต้องการตระกูลชินวัตร ไปเป็นรัฐบาล และไม่มีใครต้องการให้ตระกูลชินวัตรเนี่ย นักการเมืองทั้งหลายทั้งประเทศไทยเนี่ย ไม่มีใครต้องการให้ตระกูลชินวัตรนี่ขึ้นกลับมาเป็นผู้นำประเทศอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันทำอะไรทำไม่ได้ มันไม่สะดวก ใช่ไหมเออ ถ้าตระกูลชินวัตรมาทำอะไรแล้วมัน มันทำไม่ได้สะดวกเหมือน เหมือนที่มันผ่านมาที่คนอื่นดูแล คนอื่นดูแลนี่มันกินง่ายถ่ายคล่องอะไรทุกอย่างอ่ะเข้าใจไหม แต่ตระกูลชินวัตรมานี่เขาทำเพื่อประชาชนโดยแท้จริง กินยาก ถ่ายยาก ขนาดอยู่พรรคร่วมด้วยกันอยู่ด้วยกันแท้ๆรัฐมนตรีด้วยกันแท้ๆยังติดคุกบานเบะเลยเพราะอะไร นี่แหละ เพราะความดีเนี่ย ความดีของอดีตนายกทักษิณไง เขาไม่ได้เอาใครไว้ใครโกงก็รับผลกรรมไป เห็นไหม นี่เขาเรียกว่าของจริง เห็นไหมพรรคร่วมรัฐบาลเริ่มหามโผล่อะไรเห็นไหมเป็นไง โอ้โห อะไรนะเรียกประชุมอะไรอย่างงี้อะไรเนี่ย ไม่ได้เข้ามาประชุมประชุมไม่ได้เข้ามาอย่างงี้นี่กันอ่ะก็เป็นเหมือนเป็นข่าวแหละเห็นไหม ผมบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่า นักการเมืองทุกคนในประเทศไทยทุกพรรคการเมืองไม่อยากได้ พรรคการเมืองที่มาจากอดีตนายกทักษิณแม้แต่คนเดียวร่วมรัฐบาล บอกไงพวกสีส้มคุณน่ะมันคิดผิดแต่แรกแล้วถ้าพวกคุณไม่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 ยกเรื่องไอ้หนึ่งหนึ่งสองมาอย่างเดียวนะบอกตรงโอ้ยวันนี้คุณเป็นรัฐบาลไปแล้ว happy ไปแล้วเพราะอะไร เพราะเขาต้องการพรรคการเมืองแบบพวกคุณเนี่ยพวกอ่อนประสบการณ์น่ะ ยังไงก็ตะล่อมตะล่อมตะล่อมกล่อมหน่อยงุ่นงี้หน่อยพวกคุณก็ยอมเขาทุกอย่างแต่เผอิญว่าเป็นพรรคเพื่อไทยเป็นผู้นำรัฐบาล ไม่มียอมใครครับ บอกแล้วไง ครั้งหน้าผมบอกเลย ถ้าไม่เกิดรัฐประหารก่อนนะบอกตรงนะ ผมให้เลยต่ำสุดคือสามร้อย เสียงขึ้นไปพรรคเพื่อไทยเนี่ยบอกตรงเลย โธ่ พูดจาต้องพูดแบบอดีตนายกทักษิณนี่แหละถูกต้องแล้วไม่นองนองหน่อมแนมหรอกไม่ต้องไปสนใจ พรรคอีแอบทั้งหลายพวกเนี้ยไม่ต้องไปสนใจมัน ไล่ทิ้งได้ไล่หนีไล่หนีไปเลยไม่พอใจร่วมรัฐบาลก็หนีออกไป ลาออกไป ปลดออกไป ยิ่งไอ้พรรคตัวดียิ่งพรรคไอ้หนูเนี่ยตัวดีเลยผมบอกตรงๆเนี่ย นี่เลยพวกไอ้แอบตัวจริงระวังให้เลย บอกให้เลยตัวเนี้ยสำคัญ จะแก้กฎมงกฎหมายอะไรนี่จะไม่ยอมมันจะไม่ยอมแก้จะไม่ยอมทำให้เลยเนี่ย มันจะเอาผลประโยชน์แต่ตัวมันเองผมบอกให้เลย เออ เออ นี่แหละผมบอกว่า ทุกพรรคการเมืองเขาไม่ต้องการได้พรรคของตระกูลชินวัตรมาเป็นรัฐบาล เขาไม่อยากให้ตระกูลชินวัตรมาเกิดอีกด้วยนะครับว่าเป็นรัฐบาลเนี่ย เขาพยายามหาทางที่จะเอาลงทุกสิ่งทุกอย่างวิธีทุกวิธีทุกถีทุกทาง แต่ว่ามันทำไม่ได้ไง บอกว่า ถ้าพรรคอดีตนายกทักษิณ เป็นรัฐบาลนะ อยู่ยาวครับบอกตรง ครบเทอมไหมครบครับ ครบไม่พอด้วย เพิ่มไปอีกแปดปีสิบสองปีอ่ะผมบอกตรง ก็ต้องเป็นรัฐบาลอย่างนี้ต่อไป ยกเว้น มีพวก นายทุนใหญ่ๆมันลงขันกัน ให้เกิดรัฐประหารเกิดขึ้น เพราะว่าทนไม่ได้ที่ประเทศชาติจะเจริญ ทนไม่ได้ที่ได้กินเงินน้อยที่ไม่ได้กินเงินเลยโกงเงินไม่ได้ประเทศไทยโกงไม่ได้อีกแล้ว นี่แหละมันถึงจะถึงมาล่มสลายตรงนั้นแหละหมายความว่ามันจะออกมา เยอะเยอะเยอะกันแล้วก็เอารถถังเอาปืนออกมา นั่นแหละ ผมถึงบอกไงว่ากี่ครั้งกี่หนแล้วว่า พรรคเพื่อไทยพรรคอดีตนายกทักษิณเนี่ย เขาเป็นรัฐบาลเนี่ย แข็งปังบอกเลย เขาไม่ได้ยอมหรอกไอ้พวกทั้งหมดอะ ที่มาร่วมเนี่ย ไอ้พวกมาร่วมเนี่ย มันหมดปัญญาที่จะไม่เอาไอ้พรรคอีกพรรคมา อีกพรรคนั้นก็ไปยุ่งกับหนึ่งหนึ่งสองอยู่นั่นแหละไม่ยอมไปยุ่งอะไรกับใครแล้วไม่ทำทำหาอะไรอะหนึ่งหนึ่งสองอย่างเดียวจะล้มแม่งจะยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองอย่างเดียวเลย นั่นแหละ มันก็เลยมันก็เลยทำไม่ได้ไง ที่จริงอะมันอยากร่วมกับพวกนั้นพวกนั้นจะตายพวกนั้นมันเด็กอ่อนเนี่ย พวกเด็กอ่อนๆขึ้นมาใหม่ๆอย่างเงี้ย เป่าหูหน่อยยิ่งพวกไม่มีตังค์ด้วยโหยิ่งเป่าหูปั๊บเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยว โกงกันอุตุตุไลหาวิธีโกงหาวิธีปิดกันแบบยุกยักยุกยักเลยระวังให้ดี ผมมองตรงเนี่ยผมถึงมั่นใจในพรรคเพื่อไทย มั่นใจในพรรคของอดีตนายกทักษิณอย่างเดียวเท่านั้นพรรคอื่นผมไม่ได้สนใจเลยมองตรง โอเคฝากไว้คิดนะ ผมเห็นด้วยกับคำพูดของอดีตนายกทักษิณว่า พวกพรรคแอบทั้งหลายอ่ะไม่พอใจก็ลาออกจากรัฐบาลไปเลย อย่ามาร่วมเลย โอเคไหมครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้